สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันบทที่สามเกี่ยวกับการคูณและการหารนะครับ แต่วันแรกนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับการคูณกันก่อนเลยนะครับ การคูณเนี่ยที่จริงแล้วเราสามารถเจอการคูณหรือว่าเราสามารถใช้การคูณในชีวิตประจำวันได้มากมายหลากหลายนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย หรืออาจจะ เอาไปประยุกต์ใช้ ในระดับที่มันสูง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเรียนต่อในระดับที่มันสูงๆ บางคนอาจจะมีตั้งเป้าไว้เป็นวิศวะ เป็นคุณหมอนะครับ หรือว่าอาจจะอย่างอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นช่างหรืออะไรต่างๆ ซึ่งมันสามารถใช้เขาเรียกว่าพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการคูณนี่แหละนะครับ ไปประยุกต์ใช้ในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับการคูณกันเลยอ่าไปดูตัวอย่างแรกกันเลยครับ มาหาผลคูณนะครับของ สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับคูณกับ ยี่สิบ นะครับว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเราลองสังเกตดูเนี่ยเหมือนที่ครูเคยอธิบายไว้ว่าเราจะมีศูนย์ตรงต่อท้ายตรงนี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนเวลามาเขียนนะครับการเขียนผลคูณนะครับก็จะกลายเป็น สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็เราคูณด้วย สอง และตัวนี้ ไอ้ศูนย์ตัวนี้นะครับต่อท้ายเนี่ยศูนย์ก็คือสิบใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเขียนออกมาลักษณะนี้หลังจากนั้นเราจะคูณนะครับนำสองเนี่ยคูณอยู่กับ สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับโดยที่การคูณเนี่ยเราจะคูณจากตัวท้ายนะครับไปตัวหน้าอ่าไปคูณไปเลยคูณไปกันเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้สองคูณห้านะครับอ่าครูก็คูณไปเลยเนาะตัวสิบตัวนี้ครูเขียนทิ้งไว้รอไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังเนาะตัวนี้สองคูณห้า สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับสอง หก สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สองคูณสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งกลายเป็น เก้านะครับดังนั้นก็จะได้เป็นเก้าร้อยสามสิบคูณอยู่กับสิบใช่ไหมครับหลังจากนั้นสิบตัวนี้เหมือนเดิมเลยเราก็เติมไปเลยครับก็จะกลายเป็น เก้า สาม ศูนย์แล้วก็เติมศูนย์อีก หนึ่งตัวนะครับต่อท้ายและอย่าลืมใส่คอมมานะครับดังนั้นจากตรงนี้ก็ได้คำตอบมาแล้วว่าได้ เก้าพัน สามร้อย นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สองเนี่ยเราก็เหมือนเดิมเนาะเราก็มาดูกันก่อนว่าสังเกตดูตัวนี้จำนวนตัวนี้เนี่ยมันเป็น เก้าสิบ คูณด้วย หกพันห้าร้อยสอง นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นจำนวนลักษณะนี้อ่าเห็นไหมมันขึ้นจำนวนน้อยก่อนจำนวนมาก ดังนั้นการคูณเนี่ยมีสมบัติการสลับที่นะครับ เราสามารถสลับที่การคูณได้ ดังนั้นครูจะเอาจำนวนมากตั้งนะครับอ่าแล้วคูณด้วยจำนวนน้อยอ่าก็คือเอา หกพัน นะครับ หกพันห้าร้อยสอง อ่าแล้วก็คูณอยู่กับ เก้าสิบ ใช่ไหมครับ เก้าสิบ นี่เหมือนเดิมเลย เราก็มอง เก้า คูณด้วย สิบ นะครับ เก้าสิบ เนาะ เราก็มองเป็น เก้า คูณด้วย สิบ เหมือนเดิมนะครับ จะได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วเราก็เก็บ สิบ ไว้ก่อน อ่า เก็บ สิบ ไว้ก่อนเหมือนเดิม อ่า เก็บ สิบ ไว้ หลังจากนั้นนะครับ เรามาคูณเนาะ อ่า เก้า เก้า คูณสอง อ่า คูณจากตัวท้ายไปตัวหน้านะครับ เก้า คูณสอง เก้า สอง สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง เก้า คูณศูนย์ ได้ ศูนย์ บวก หนึ่ง นะครับ ได้ใส่ หนึ่ง ลงมาเนาะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สี่ นะครับ แล้วก็ เก้า คูณหก เก้า คูณหก ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ บวก สี่ ก็กลายเป็น ห้าสิบแปด ใส่ แปด แล้วเติม ห้า ข้างหน้านะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นตัวนี้ใส่คอมมาไปก่อนเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มีศูนย์คูณอยู่เนาะ เราก็เติมศูนย์ต่อท้ายนะครับ ห้า อ่า แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย เติมศูนย์ต่อท้ายแล้วอย่าลืมนะครับ ตัวนี้คอมมาตัวนี้เปลี่ยนทันทีเลย คอมมาตัวนี้นะครับ เราจะมาใส่ อ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ และอย่าลืมใส่คอมมาให้เขานะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนี่อ๋อเหมือนเดิมเลยเนาะ เราก็จำนวนข้อนี้เนี่ยจำนวนมากมันขึ้นมาก่อนอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นก็จะกลายเป็นคุณครูก็เขียนมาก่อนเลยนะครับ ก็คือ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ คูณด้วยตัวนี้ เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ เราก็มองเป็น เจ็ด และก็คูณด้วย สิบ เดี๋ยวเราค่อยเติม สิบ ทีหลังนะครับ หมายถึงว่าเราต้องคูณทีหลังเนาะ แต่ดังนั้นเรามาคูณเลยนะครับ จากตัวท้ายเนาะ เจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เดี๋ยวนะครับ เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เจ็ด นะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง นะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด บวก สอง ก็กลายเป็น สามสิบ ใส่ ศูนย์ ทด สาม นะครับ เจ็ด หก เจ็ด หก ก็เป็น สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวก สาม เป็น สี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สี่ นะครับ แล้วก็ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ บวก สี่ ก็กลายเป็น สิบแปด นะครับ อ่า หลังจากนั้นเนาะ หลังจากนั้น ตัวนี้ก็ใส่คอมมาไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็คูณกับ สิบ อีกทีนะครับ อ่า ตัวนี้เราก็จะได้เป็น ออกมา และอย่าลืมเขียนคอมมานะครับเขียนคอมมาเราก็เขียนหลักใหม่ เนาะก็จะได้เป็น หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งล้าน แปดแสนห้าหมื่น แปดร้อย เจ็ด สิบ นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ยเหมือนเดิมเนาะเขาให้จำนวนมาอ่าจำนวนมาเหมือนเดิมเลยแต่ว่าจำนวนนี้เนี่ยเขาให้จำนวนน้อยขึ้นมาก่อนจำนวนมากดังนั้นก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าการคูณของเราเนี่ยมีสมบัติการสลับที่อ่าดังนั้นครูเขียนไปก่อนเลยนะครับเอาจำนวนมากตั้งเนาะก็คือ เก้าหมื่น แปดร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งและก็คูณกับตัวนี้มันเป็นห้าสิบใช่ไหมครับเราก็มองเป็นห้าและคูณด้วย สิบเหมือนเดิมหลังจากนั้นเราก็ ดึงเขียนลงมาก่อนก็คือเก็บสิบไว้ก่อน ต่อไปเราก็ใช้ห้านะครับคูณกับตัวหน้าตัวนี้ซึ่งเราจะคูณจากตัวหลังไปหาตัวหน้านะครับอ่าก็ห้าคูณเจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม ห้า สาม สิบห้าใช่ไหมครับสิบห้าบวกสามก็กลายเป็นสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง ห้าคูณแปด ห้า แปด สี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งกลายเป็นสี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสี่แล้วก็ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกสี่กลายเป็นสี่นะครับแล้วก็ห้าคูณเก้า ห้า เก้า สี่สิบห้าเราก็ใส่ ห้าแล้วก็เติมสี่ไปไว้ข้างหน้านะครับหลังจากนั้นอ่าอย่าลืมใส่คอมมาให้เขาเนาะถ้าเกิดจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็คูณสิบไปเลยคูณสิบก็คือต่อศูนย์ตรงท้ายนะครับ ก็เอาจำนวนที่เราคูณได้นั่นแหละครับมาต่อศูนย์ตรงท้าย อ่าต่อศูนย์ลงไปหลังจากนั้นก็ใส่คอมมาให้เขาใหม่ นะครับก็จะกลายเป็น สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับอ่าเราก็มาเขียนเลยสี่ล้าน อ่าแล้วก็อย่าลืมใส่คอมมาให้เขาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าเนี่ยถ้าเกิดเราลองสังเกตดูนะครับจำนวนมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเราใช้จำนวนที่มันเป็นหลักสิบใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยกลายเป็นจำนวนที่เป็นหลักร้อยคูณกับหลักร้อยแต่ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับเราก็คิดวิธีเหมือนเดิมเลยวิธีเหมือนเดิมแต่ว่าตัวห้าร้อยเนี่ยเราจะมองใหม่เนาะอ่าดังนั้นคุณครูก็จะเอาจำนวนมากนะครับตั้งก็เอา ตัวนี้เอาหกร้อยสิบสี่ตั้งนะครับคูณด้วยห้าร้อยเนี่ยคุณครูจะมองเป็นห้าและก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเพราะว่าห้าร้อยนี่มีศูนย์ สองตัวใช่ไหมครับหลังจากนั้นหลังจากนั้นคุณครูก็จะเอาห้าตัวหลักห้านะครับคูณกับ หกร้อยสิบสี่ ก่อนอ่าตัว หนึ่งร้อย เนี่ยคุณครูเก็บไว้เหมือนเดิม คุณครูเก็บไว้เหมือนเดิมเนาะก็คูณจากตัวท้ายไปเลยห้าคูณสี่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ทดอะไรครับห้า สี่ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองเนาะห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกสองกลายเป็นเจ็ดนะครับห้าคูณหก ห้า หก สามสิบ สามสิบใส่ศูนย์เติมสามข้างหน้าอ่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมศูนย์ต่อท้ายแต่เนี่ยเราเติมไปหลักร้อยเราก็เติมไปสองตัวนะครับ เนี่ย เติมศูนย์ไปสองตัวนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วอย่าลืมใส่คอมมาให้เขาใหม่อ่าดังนั้นจำนวนตัวนี้ก็กลายเป็น สามแสน กับอีก เจ็ดพัน นะครับ ใส่คอมมาให้เรียบร้อย ต่อไปนะครับมาดูข้อที่หกกันเลยข้อที่หกนี่เหมือนเดิมเลยนะครับเราก็เอาจำนวนมากตั้งก่อนเลยนะครับก็คือ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ตั้งนะครับคูณด้วยตัวนี้เนี่ยมันเป็น สี่พัน ใช่ไหมดังนั้นเราจะมองเป็นสี่คูณด้วยพันนะครับ สี่คูณด้วยพันอ่าหลังจากนั้นเหมือนเดิมครับเราจะคูณสี่กับ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนอ่าครูคูณตัวท้ายก่อนเลยเนาะตัวหลักพันเนี่ยครูเก็บไว้ก่อนเติมที่หลังสุดเลยนะครับอ่ะสี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่ เก้า สี่ เก้า เท่าไหร่ครับสามสิบหก สามสิบหกบวกหนึ่งกลายเป็นสามสิบ เจ็ดนะครับใส่เจ็ดทดสาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดใช่ไหมครับยี่สิบแปดบวกสาม ยี่สิบแปดบวกสามกลายเป็นสามสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสาม สี่ หก สี่ หก ยี่สิบ สี่นะครับยี่สิบสี่บวกสามกลายเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดแล้วก็เติม สองข้างหน้านะครับหลังจากนั้นหลังจากนั้นอ่าเราก็มาเติมศูนย์ต่อท้ายกี่ตัวนะครับสามตัวอ่าเราก็เขียนลงไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเติมศูนย์ต่อท้ายนะครับหลักพันเนาะก็สามตัวแล้วอย่าลืมใส่คอมมาแต่ใส่ทีหลังได้ อ่านะครับ ตัวนี้จำนวนตัวนี้เนี่ยก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หกพัน นะครับอ่าเราก็เขียนไปเลย ยี่สิบเจ็ดล้าน หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดของเราเนี่ยสังเกตดูจำนวนนะครับจำนวนจะแตกต่างออกไปเนาะดังนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดจากที่เราเคยเรียนมาอ่าจากที่เราเคยเรียนมาส่วนใหญ่แล้วนะครับการคูณของเราเนี่ยเราจะเอา จำนวนมากตั้งแล้วก็ตามด้วยตัวคูณที่เป็นจำนวนน้อยเพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่นะครับ เวลาคูณสังเกตดูคุณครูจะยกตัวอย่างให้โดยการมีตารางเนาะก่อนอื่นนะครับโดยที่เวลาเราเขียนจากตารางตรงนี้เนี่ยเราจะ ยึดฝั่งขวามือ หมายถึงว่าเราจะให้ชิดฝั่งขวามือเป็นหลักนะครับอ่าเราก็เขียนไปเลยเนาะตัวนี้กลายเป็น แปดร้อยสิบสอง คูณด้วย หกสิบห้า นะครับ สังเกตการคูณ การคูณเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยหนึ่งก็คือหลักอ่าอย่าลืมหลักเราต้องตรงกัน ทำไมถึงต้องหลักตรงกัน เพราะว่ามันจะง่ายนะครับ ง่ายต่อการตอนสุดท้ายเนาะ ก็คือเวลาที่เราไปคำนวณตอนสุดท้ายอ่านะครับ หมายถึงว่าเราไปบวกหรือว่าเราไปลบตอนสุดท้ายนะครับ อ่ะ เรามาคูณเลยทีละหลักเนาะ สังเกตเลขห้าตัวนี้ ห้าคูณสอง ห้า สอง สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ ห้าคูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก อ่า ห้าคูณแปด ห้า แปด สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่นะครับ อ่า ใส่ตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นตัวนี้เลขหกตัวนี้เนี่ย เลขหกมันคือหลักสิบใช่ไหมครับ ถ้าเกิดหลักสิบเราก็เติมศูนย์ไปก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นหลักสิบเนาะ เราจะเริ่มให้มันตรงกับเลขหลักหกนะครับ หกของเรา หก อ่า เราก็คูณเนาะ หกคูณสอง หก สอง สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หกคูณหนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งกลายเป็นเจ็ดนะครับ หก หก แปด นะครับ หก แปด ก็เป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปด ใส่แปด แล้วก็เติมเลขสี่ข้างหน้า สังเกตดูนะครับว่าคุณครูจะเขียนหลักให้มันตรงกันเลย หลังจากนั้น อ่า หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดผลบวกเนี่ย เห็นไหมว่าเราจะ คุณครูจะขีด คุณครูจะขีดปากกาแดงเนาะ หมายถึงว่าปากกาแดงไว้ก่อน เพื่ออะไร เพื่อจะได้รู้ว่าสองหลักนี้นะ หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ เราเอามารวมกัน อ่า เอามาบวกกันเลยเนาะ ตัวนี้ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกสอง หกบวกสองกลายเป็นแปดนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ตัวนี้สี่บวกแปดกลายเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะครับ แล้วอย่าลืม อย่าลืม ถ้าเกิดสมมุติว่าผลการบวกถ้าเราบวกเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว เราอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงนะครับ สองเส้น อ่า ถามว่าทำไมต้องขีดด้วยปากกาแดงสองเส้นนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าตรงนี้นะคือผลที่เราบวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ดังนั้นก็จะได้ออกมาตามนี้นะครับ ได้นี้นะครับก็คือ อ่า อย่าลืมใส่คอมมาให้เขาด้วยเนาะ ห้าหมื่น นะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อ่า เราก็มาเขียนเลยนะครับ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ แปดสิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ เรามาดูข้อที่แปดกันเลย ข้อที่แปดก็เหมือนเดิมเนาะ เราจะยึดหลักหมายถึงว่าเราจะการคูณเนี่ยเราจะให้ชิดฝั่งขวามือนะครับ ก็เอาจำนวนมากตั้งนะครับ คูณด้วยจำนวนน้อย อ่า ก็กลายเป็นตัวนี้เราตั้งมาเลยนะครับ ก็คือ หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ตั้งนะครับ ต้องเขียนหลักให้ตรงกันนะ แล้วก็คูณกับ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อ่า การคูณ แล้วอย่าลืมใส่ให้เขาด้วยว่า เอ้ย ตัวนี้นะ เราจะเริ่มคูณกันแล้วนะ อ่า ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงนะครับ หลังจากนั้นก็คูณเป็นหลักไปเลย สังเกตดูตัวนี้นะครับ ครูจะเริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยตัวนี้เลขหนึ่งเนาะ หนึ่งคูณสี่ได้ สี่ หนึ่งคูณสามได้ สาม หนึ่งคูณเก้าได้ เก้า หนึ่งคูณหกได้ หก นะครับ อ่า ก็ยกมาเขียนเลย หลังจากนั้นเราต้องไปบวกกับตัวนี้ครับ เลขเจ็ดตัวนี้ เลขเจ็ดตัวนี้คือหลักสิบนะครับ หลักสิบเราต้องเติมอะไรก่อนเลย เติมศูนย์ก่อนเลย เติมศูนย์รอไว้ก่อนเลย ให้มันตรงกันนะ หลักมันต้องตรงกันนะ หลังจากนั้น อ่า เรามาคูณเลย เจ็ดคูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ ใส่แปดทดสองไว้ อ่า เจ็ด สาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสอง กลายเป็น ยี่สิบสาม ใส่สามทดสอง นะครับ ต่อไป เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เท่าไหร่เอ่ย หกสิบสาม นะครับ หกสิบสาม บวกสอง ก็กลายเป็น หกสิบห้า ใส่ห้า นะครับ ทดหก แล้วก็อะไรครับ เจ็ด หก เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกหก นะครับ สี่สิบสอง บวกหก ก็กลายเป็น สี่สิบแปด ใส่แปด แล้วเติม สี่ อ่า หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะครับ เราอย่าลืม อ่า เราต้องขีดเส้นตรงด้วยปากกาแดงก่อนเนาะ เพื่อให้ทราบว่า เอ้ย เราจะเอาอะไรครับ เอามาบวกกันแล้วนะ เราจะเอามาบวกกันแล้ว สองหลักตัวนี้ อ่า เราจะเอาสองหลักตัวนี้มาบวกกัน หลักหน่วย แล้วก็บวกกับหลักสิบ นี่ครับ หลักหน่วยบวกกับหลักสิบ สี่บวกศูนย์ได้ สี่ นะครับ สามบวกแปดกลายเป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็น สิบ สิบบวกสามกลายเป็น สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็น เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกแปดกลายเป็น เก้า แล้วก็ตัวนี้ก็ดึงสี่ลงมาเลย อ่า และอย่าลืมนะครับ ใส่คอมมาให้เขา เวลาเราอ่านเราจะได้อ่านง่าย อ่า ที่สำคัญ ที่สำคัญ เราต้องใส่เส้นใต้ด้วยปากกาแดงนะครับ สองเส้น เพื่ออะไร เพื่อให้ทราบว่าตัวนี้คือผลบวกของเรานะครับ ผลบวกของเราจาก สอง หลักเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็จะได้ผลออกมา ก็คือ สี่แสนเก้าหมื่น สองพันสามร้อยสิบสี่อ่าเรียบร้อยนะครับ มาดูข้อที่เก้ากันเลยนะครับข้อที่เก้าเนี่ยจะเป็นจำนวนที่เป็นหลักพันนะครับคูณกับหลักร้อยอ่าลักษณะการคูณเนี่ยก็จะคูณเหมือนเดิมเลยอ่าก่อนอื่นคุณครูจะเขียนก่อนเขียนโดยชิดฝั่งขวาก่อนเลยเนาะก็กลายเป็นตัวนี้นะครับ หกพันสามร้อยเจ็ด นะครับคูณด้วยอ่าจำนวนหลักร้อยของเราก็คือ เก้าร้อยแปดสิบสองอ่าเหมือนเดิมอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เขาอ่าว่าเฮ้ยเราจะพร้อมที่จะการทำการคูณแล้วนะอ่าประมาณนี้เนาะ อ่าเรามาเลยนะครับมาเรามาเขียนกันเลยอ่าสังเกตดูหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงกับหลักสิบหลักร้อยตรงกับหลักร้อย อ่าคูณเลยเนาะสอง เจ็ด สอง เจ็ด สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับสองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งนะครับใส่หนึ่งลงไปสอง สาม หกนะครับ สอง หก สิบสองใส่สองแล้วก็เติมเลขหนึ่งข้างหน้า อ่าหลังจากนั้นหลังจากนั้นตัวนี้ครับเราก็คูณหลักตัวนี้อ่าตัวนี้หลักสิบใช่ไหมครับหลักสิบเหมือนเดิมครับตัวนี้ใส่เลขศูนย์รอเขาไว้ก่อนเลยอ่าใส่เลขศูนย์รอเขาไว้ก่อนเลยตัวนี้ เราก็คูณไปเลยเนาะหลังจากนั้นแปด แปด เจ็ด เท่าไหร่นะครับห้าสิบหกใส่ หกทด ห้านะครับแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกห้าเราก็ใส่ห้าไปเลย แปด สาม แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับใส่สี่แล้วก็ทดสอง แปด หก สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดบวกสองก็เป็นห้าสิบใส่ศูนย์แล้วก็เติมเลขห้าข้างหน้า อ่าหลังจากนั้นนะครับเลขเก้าตัวนี้เลขเก้าตัวนี้นี่เป็นหลักร้อยหลักร้อยเราเติมศูนย์รอก่อนเลยนะครับเราเติมศูนย์รอก่อนเลย หลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้น เราก็คูณไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้เก้าคูณเจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสามใส่สามทดหกนะครับเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์เราก็ใส่ บวกหกเนาะอ่าก็ใส่หกไปเลยแล้วก็เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทด สอง เก้าคูณ หก นะครับเก้า หกเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสองกลายเป็น ห้าสิบสี่บวกสองกลายเป็นห้าสิบหกใส่หกแล้วก็เติมเลขห้าข้างหน้านะครับหลังจากนั้นครบทั้งสามหลักแล้วนะครับเราก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำมา เราจะเอามาบวกกันแล้วนะอ่าเราจะเอามาบวกกันแล้วนะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการบวกกันแล้วเนาะ อ่าเราจะทำการบวกกันแล้ว ตัวนี้นะครับสี่บวกศูนย์ได้อ่าสี่บวกศูนย์บวกศูนย์ได้สี่เนาะ ตัวนี้หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับ ตัวนี้หกบวกห้าบวกหกบวกห้ากลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามกลายเป็นสิบสี่ใส่ สี่ทดหนึ่ง นะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกกลายเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกศูนย์บวกเก้านะครับ บวกเจ็ดกลายเป็นเก้าเนาะ <laughs> คิดรวดเร็วไปหน่อย ห้าบวกหกกลายเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก อ่าเราก็ได้คำตอบมาแล้ว หลังจากนั้นอย่าลืมครับ เราก็ต้องขีดเส้นใต้อ่าแฟ สองเส้นเนาะ อ่าเราขีดเส้นใต้สองเส้นนะครับ เพื่อให้เราทราบว่าตัวนี้นะมันคือผลลัพธ์เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อย อ่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็อย่าลืมใส่คอมมาให้เขาด้วย เนาะใส่คอมมาด้วยนะครับ เพื่อให้เราดูง่ายในการอ่านนะครับ ก็จะกลายเป็นหกล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ สามพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบ สี่นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อสุดท้ายของเราในวันนี้กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะการคูณแต่เป็นการคูณของจำนวนที่เป็นหลักพันกับหลักร้อย ดังนั้นเหมือนเดิมเราก็มาเขียนก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ คูณด้วย เจ็ดร้อยสิบหก ที่สำคัญอย่าลืมนะ หลักมันต้องตรงกันอ่าหลักมันต้องตรงกันเนาะแล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้นะครับหนึ่งหลักก่อนเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะเริ่มทำการคูณกันแล้วนะ อ่าเราจะเริ่มทำการคูณกันแล้วนะ หลังจากนั้นครับคูณตามหลักได้เลยหก สี่ อ่า หก สี่เท่าไหร่ครับหก สี่ ยี่สิบสี่ใส่ สี่ทด สอง หก ห้า สามสิบ สามสิบบวกสองกลายเป็นสามสิบสองใส่สองทดสาม หกคูณสอง หก สอง สิบสอง สิบสองบวกสาม นะครับสิบสองบวกสามเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง หกคูณหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับอ่าหลังจากนั้นตัวนี้หลักหน่วยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปดูหลักสิบหลักสิบอย่าลืมเติมศูนย์รอก่อนเลยนะครับเราก็มาดูเลยเนาะตัวนี้หนึ่งคูณสี่ได้ สี่ หนึ่งคูณห้าได้ ห้า หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง นะครับต่อไป เลขเจ็ดตัวนี้เลขเจ็ดตัวนี้เนี่ยเป็นหลักร้อยถ้าหลักร้อยนะครับเราก็เติมศูนย์รอก่อนเลยสองตัวแต่อย่าลืมสังเกตดูการเติมเนาะต้องตรงกันนะครับห้ามลืมเลยตัวนี้สำคัญมากเลย อ่าต่อไปนะครับก็ไปคูณเลยเจ็ดคูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองกลายเป็นสามสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสาม เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสาม สิบสี่บวกสามก็กลายเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง นะครับ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับบวกหนึ่งกลายเป็นแปดแล้วอย่าลืมนะครับอ่าเรา คูณกันหมดครบทุกหลักแล้วนะครับสามหลักเรียบร้อยเนาะอ่าก็เราก็ใส่อะไรครับ อ่าขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงนะครับอ่าใช้ไม้บรรทัดนะอย่าลืมนะ อ่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ นำผลบวกของแต่ละหลักนะครับเอามารวมกันเลยเนาะหลักหน่วยบวกกับหลักสิบแล้วก็บวกกับหลักร้อยอ่าไล่มาเลยเนาะสี่บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ตัวนี้ได้สี่ตัวนี้สองบวกสี่กลายเป็นหก ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวก สิบบวกแปดกลายเป็นสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง นะครับอ่าเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปด บวกสองกลายเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองกลายเป็น เดี๋ยวนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกเก้าเอ้ยบวกเจ็ดเป็นเก้าเนาะคิดคิดไวไปหน่อยอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็ดึงแปดลงมาหลังจากนั้นได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเหมือนเดิมเนาะเราก็ใช้วิธีการขีดเส้นใต้ นะครับด้วยปากกาแดงสองเส้นนะเพื่อให้ทราบว่าตรงนี้นะครับคือผลลัพธ์ของเขาเรียบร้อยแล้ว อ่าและอย่าลืมใส่อะไรนะให้มันดูง่ายขึ้นก็อย่าลืมใส่คอมมา อ่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ แปดแสน เก้าหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อย หกสิบ สี่ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับก็ให้นักเรียนนะครับไปฝึกทำแบบฝึกเนาะเกี่ยวกับการหาผลคูณอ่านะครับได้เลยเนาะ เพื่อฝึกทักษะอ่าโอเคสวัสดีครับ